สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การใช้สูตร จี ที เอ นะครับ และจะสอนโหลดโปรแกรมของมันด้วยนะครับ โหลด โหลดใน โฟร์แชร์ นะครับ อันนี้ครับพิมพ์ว่า shatter shatter s กด go ไป อันแรกเนี่ยครับ อันแรกเนี่ย อันเนี้ยครับ ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาสอนการ การใช้ ใช้ ใช้สูตรกันเลยนะครับ เออต้องเข้าไป จี ที เอ San กันนะครับ อ่ะ ออฟไลน์ ออฟไลน์ สตาร์ทเกม ถ้าใครมีเซฟเกมอยู่แล้วก็สบายไป ถ้าใครไม่มีก็เล่น เล่น มาอืมเอามาต่อกันเลยนะครับ เนี่ยตัวผมนะครับ กากาครับ อ้าวสมมตินะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เซฟนะครับ ก็เข้าไปเซฟครับ สวัสดีตัวเนี้ยครับ เซฟ ตัวจะเซฟมาสุดท้าย เซฟไป แล้วก็กดออกนะครับ เอานะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรมโกของเรากันเลย กด skip ไป อันนี้ครับ เรา save อันที่หกนะครับ เรามาโหลดแป๊บหนึ่ง อันนี้จะ Infinity เลือดนะครับ อันนี้จะเป็น Infinity เกาะ อันนี้เงินนะครับ เงินเต็มนะครับ อันนี้จะเป็นอาวุธ นี่อาวุธเบามั้ง จะไม่ได้นะครับ นี่จะไม่จะใช้เป็นอาวุธกลางหรือเปล่า นี่อาวุธหนักนะครับ อันนี้ก็เป็นรถนะครับ อันแรกเป็นรถถังหรือเปล่า อันที่สองเป็นเครื่องบินเจ็คนะครับ อันที่สามเป็นคอปเตอร์นะครับ อันที่สี่เป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ อันที่ เอ้ย ไม่ใช่ อันที่สี่เป็นรถสปอร์ตนะครับ อันที่ห้าเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ ผมจะเอาเอาเครื่องบินเจ็คด้วยนะครับ โอเค กด save อ่า เรียบร้อย แล้วก็เข้าเกมนะครับ ออฟไลน์ต้องกดอันสตาร์ทเกมเท่านั้นนะครับ อย่า อย่าเล่นต่อที่เดิมนะครับ แล้วก็โหลดเกม เรา save ไปอันสุดท้ายนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวครับ เดินออกไป ปึ๊บ อ้าวเชี่ยแม่ง อ่า กดนี่อ่า กดอาวุธ เลือกอาวุธเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยไงอาวุธ ครบทุกอย่างเลย เลือกจาก Infinity นะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นเครื่องบินจิกหรอครับ ถ้าไม่เห็น ก็เข้าไปนี่ พอมันเปิดออกปุ๊บ แล้วก็กลับหลังหันไป นี่ครับ มาแล้วเครื่องบินเจ็กของเรา กดขึ้นเลย ไอสัตว์มันไม่ขึ้น เชี่ย ขึ้นไป โอ้ยเหี้ยเหี้ย อ่า วันนี้ผมขอต้องจบ การรีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ